สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน วันนี้ผมก็จะมาตรวจวัด character หรือว่าสัญลักษณ์ของ บอร์ดอินเวอร์เตอร์ ไฮบริดนะครับ ที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้จะแตกต่างกับรุ่นฟ้าขาว ตรงที่ว่าฟ้าขาว จุดนี้นะครับมีหม้อแปลงอยู่สองตัวนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ จะมีหม้อแปลงอยู่ตัวเดียวครับตระกูลโซโลเทค หรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ที่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะขั้วแบตจะมี ยื่นออกมานะครับถ้าเป็นฝาขาวก็จะเป็นขั้ว terminal อยู่ติดกับบอร์ดเลยนะครับ นี้จะเป็นจุดต่อแบตเตอรี่ที่มีขั้วน็อตนะครับ ถ้า รุ่นที่มีหม้อแปลงตัวเดียวและด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้ นะ character จะต่างกับฝาขาวนะครับ ตัวนี้นะตัวนี้ผมแก้ไม่ตกนะครับ เนื่องจากว่าไล่วัดอุปกรณ์ต่างๆแล้ว ดีนะครับอุปกรณ์ต่างๆดีแต่วัด character ออกมา ไม่ไม่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวต้องหาจุดที่เสียนะครับ การวัดอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็มีเครื่องมือที่ใช้นะครับหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น มิเตอร์ดิจิตอลนะครับมิเตอร์เข็มนะตัววัด อันนี้เอาไว้วัดตัว R ตัว C นะครับ Zener Diode นะอะไรต่างๆวัดได้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ scope นะครับที่ใช้วัด ผมมีอยู่หลายตัวครับ ที่ใช้วัดสัญญาณนะ แล้วก็เอาทำเป็น component นะครับ component ก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้วัด character หรือว่าสัญลักษณ์ของอุปกรณ์นะครับ หลักการใช้งานนะครับส่วนมากผมจะ มือด้านซ้ายนะครับผมจะจับขั้วลบนะครับด้านขวาจะจับขั้วบวก ถ้าเวลาอุปกรณ์มันช็อตกันนะครับ character หรือว่าสัญลักษณ์มันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ ทดสอบวัดที่ ไอ จี บี ที นะครับตัวนี้ดีนะตัวตัวที่ดีนะครับ วัดขาหนึ่งกับขาสาม จะไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นก็ถือว่ามันช็อตนะครับเดี๋ยวหาตัวที่ช็อต มาสักตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ช็อตนะครับผมพับขาไว้ วัดขาหนึ่งกับขาสาม อ่าตัวนี้ มันมันไม่ช็อตขา gate นะครับเดี๋ยวหาตัวที่มันช็อตขา gate นะ โอ้ตัวนี้ดีนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ หาตัวที่เสียครับ นะอย่างตัวนี้นะครับ วัดขาหนึ่งกับขาสามไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ผมวัดขาหนึ่งกับขาสามนะครับ ขึ้นแนวตั้งแบบนี้ ขาอื่นไม่ต้องวัดแล้วนะครับ ทิ้งได้เลย แปลว่ามันเสียแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้วัดขาหนึ่งกับขาสามไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่วัดขาสองกับขาสาม เสียนะครับ ตั้งแบบนี้แปลว่ามันช็อต มีอีกอย่างคือนะถ้าวัดครั้งแรกแล้วมันเป็นตัว L นะครับ ก็สันนิษฐานได้เลยว่ามันยังดีอยู่นะครับ การวัด ไอ จี บี ที โดยใช้ Component นะครับ ก็ใช้ ขั้วลบแตะขากลางนะครับขั้วบวกแตะขาขวา แล้วก็ใช้นิ้วของเรานะครับ จิ้มๆแบบนี้นะ ถ้ามันนิ่งๆแบบนี้ก็ถือว่า ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เสีย มีการวัดหลายๆอย่างนะครับ ส่วนผมจะจิ้มแบบนี้นะครับ แตะหนึ่งครั้ง ถ้าแตะกี่ครั้งสัญลักษณ์มันยังเหมือนเดิมเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่ามันเสียแล้ว ผมมาวัดตัวดีให้ดูนะครับ นี่ character ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องวัดขาอื่นก็ได้นะครับ แต่จะให้ชัวร์ก็วัดด้วยนะครับ ถ้าวัดขาหนึ่งกับขาสามไม่ช็อต แล้วก็มาวัดที่ขาสองกับขาสาม character เป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าดีนะ ผม trig หนึ่งครั้งจะเห็นว่า character ของมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ trig แบบนี้นะ เห็นไหมครับ character จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ยิ่งแตะนานๆนะครับ character เป็นเส้นตรงแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่ามันช็อตนะครับ คือสัญลักษณ์มันเปลี่ยนไปเนื่องจากมีการ ป้อน สัญป้อนสัญญาณในด้านขา gate นะครับ วิธีการเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกนะครับ ใช้ขั้วลบแตะขากลางขั้วบวกแตะขาขวา แล้วใช้นิ้วของเรานะครับ จิ้มจิ้มแบบนี้นะครับ แตะระหว่างขาหนึ่งกับขาสองนะครับ ถ้าสัญลักษณ์มันเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าชัวร์นะครับ ตัวนี้ยังดีอยู่ เอาละครับ ก็มาเข้าเรื่องสำหรับ การวัด character ในวงจรของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดรุ่นนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับอาการหนักนะอาการหนัก ก็มีจิ้งจกพาดในจุด high volt ที่ตัว C นะครับทำให้ลายวงจรขาด แล้วก็ชุด ชุด จ่ายไฟนะครับ หรือว่าชุดไฟเลี้ยงจุดนี้ช็อตไปด้วยนะครับ ไล่วัดอุปกรณ์เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มั่นใจว่าดีแล้วนะครับ ก็มี MOSFET นะครับ เสียอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แปด ตัว ซึ่งเบอร์นี้นะครับผมไม่มี เดี๋ยวผมต้องโละออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทั้งหมด ก็ใช้ตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใช้เบอร์ต่างกันไม่ได้นะครับ ส่วนที่จะเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ R ขาเกตนะครับ ไล่วัดดูดีๆ นี่นะครับ ก็จะมีเบอร์ ยี่สิบสอง โอห์มนะครับ ที่ส่วนมากถ้า MOSFET ช็อต MOSFET ระเบิด ตัว R จะไหม้ไปด้วยนะครับ รวมไปถึง ทรานซิสเตอร์ drive นะครับ จุดนี้มีอยู่ สี่ สี่ ชุดเลยทีเดียว character ของด้าน ดี ซี to ดี ซี นะครับ ถ้าไม่มีจุดไหนช็อตนะครับ มันจะขึ้นเป็น character แบบนี้นะครับ จะตรงก็ไม่ตรงนะครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ชุดที่สองนะครับ หนึ่งชุด อ่า หนึ่งชุดก็จะมีอยู่ สี่ ตัวนะครับ ชุดที่สอง ชุดที่สามนะครับ อ่า นี่นะครับ ถ้า character แบบนี้ ก็ต้องไปเช็คว่ามีอะไรขาดหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว R นะ ผมเห็นแล้วนะครับ ตัว R ชุดนี้ไม่ครับ วัดดูได้ นี่เห็นไหมครับ ตัว R ที่ดีมันต้องประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ตรงเพราะว่ามันมีความต้านทานอยู่นะครับ R ตัวนี้ไหม้ไปแล้วนะครับ วัด character ของทรานซิสเตอร์ได้นะครับ ใน character เป็นแบบนี้นะเราก็ต้องเทียบกับตัวที่ดีนะครับ จะเห็นว่าแตกต่างกันอ่าต้องเช็คแล้วนะครับ ระหว่างทรานซิสเตอร์ ก่อนอื่นก็ต้องเปลี่ยนตัว R ก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งนี่นะครับ ที่ใกล้กันนี้นะเปลี่ยนไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าราคามันไม่ได้แพงอะไรมากนะซื้อมาเป็นแถวเป็นแถวเลยนะเมื่อเปลี่ยน R แล้วก็วัดเทียบดูอีกทีง่ายนะครับ ในการใช้ Component อีกชุดหนึ่งวัดดูนะครับ ดู character ของมันนะถ้า character แบบนี้ ถือว่าปกตินะครับ ที่เสียนะก็จะมีชุดนี้นะครับ เพราะว่า MOSFET ชุดนี้ไม่ระเบิดนะครับ ควันออกเนื่องจากภาค high volt นะครับ จุด high volt ตัวนี้มันช็อตกันนะครับ ที่สำคัญก็คือจุดของภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ จุดของภาคอินเวอร์เตอร์ เวลามันช็อตอยู่นะครับ เราจะใช้ component วัดนะครับ สัญลักษณ์ออกมายังไงก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันช็อตกันอยู่ เราต้องถอดออกนะครับ ถอดออก ถอด ไอ จี บี ที ตัวที่คิดว่ามันเสียหรือว่ามันช็อตนะถอดออก หรือว่าจะถอดออกทั้งหมดทั้งแถวเลยก็ได้นะครับที่เก้าตัว แต่ตัวนี้ผมจะถอดอยู่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะ วัด character หรือว่าสัญลักษณ์ ในจุดต่างๆให้ดูนะครับ เพื่อเป็นข้อมูล เอาไว้ดูย้อนหลังนะครับ เวลาผมซ่อมอินเวอร์เตอร์ แบบนี้นะครับนะรุ่นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะสัญลักษณ์ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ก่อนอื่นก็ฝาก เพจของผมด้วยนะครับ เพจ Facebook ชื่อช่างเอ๋ลำพูนโซล่าเซลล์นะครับ มีอะไรก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ในเพจนะก็จะมีเบอร์โทรเบอร์ติดต่ออยู่นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามีงานเยอะนะครับ เอาละครับผมจะ วัด character ให้ดูนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ถ้ามันช็อตนะครับ จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ แล้วก็ในการวัดนะครับ เราจะสลับ สายมิเตอร์นะครับ สลับด้านไหนก็ตามนะครับ character ก็จะเห็นเป็นเหมือนกันหมดนะครับ นอกเสียจากมันจะกลับด้านกันนะครับ จะเห็นว่าถ้าสีแดงอยู่ด้านขวานะจะมี character แบบนี้นะครับ ถ้าสลับด้านนะ นี่มันจะกลับด้านกันนะครับ เมื่อกี้ตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้มันอยู่ด้านล่าง ผมก็จะใช้ ด้ามสีแดงนะครับ อยู่ขวามือตลอดครับ เมื่อกี้เราวัดด้าน ดี ซี to ดี ซี ให้ดูแล้วนะครับ character ทุกตัวนะครับ ต้องเป็นแบบนี้ ถ้ามันขึ้นเป็นเส้นตรงก็จะมี ไอ จี บี ที บางตัวนะครับ ที่มันช็อตกันอยู่นะ มาวัดจุดที่ เสียกันบ่อยๆนะครับ ก็คือภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มีภาคของ เอ็ม พี พี ที Charge นะครับ เอ็ม พี พี ที Charge เราจะวัดที่ขาหนึ่งกับขาสองนะจะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันทุกตัวนะครับ ถ้ามันเป็นเส้นตรงมันก็จะเป็นเส้นตรงเหมือนกันหมดนะครับ แต่ถ้าเราวัดขาหนึ่งกับขาสามมันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะฮะมัน ก็แปลว่าปกตินะครับ ถ้าวัดวงจรนี้นะก็ให้วัดขาหนึ่งกับขาสองเท่านั้นนะครับ หรือว่าขาสองกับขาสามก็ได้นะครับ มาถึงจุดที่สำคัญก็คือภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ ไอ จี บี ที ตัวแรกนะครับจะทำงานคู่กับ Opto ตัวที่หนึ่งนะครับ Opto ตัวที่สองจะทำงานร่วมกับ ไอ จี บี ที ตัวที่สามนะครับ Opto ตัวที่สามจะทำหน้าที่ คู่กับ ไอ จี บี ที ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ Opto ตัวที่สี่ใช้ร่วมกับ ไอ จี บี ที ตัวที่สี่ Opto ตัวที่ห้าก็มา ทำงานร่วมกับ ไอ จี บี ที ตัวที่ห้านะครับ มันจะมีสลับกันแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ สลับกันสองตัวเท่านั้น วัด ไอ จี บี ที ตัวที่หนึ่งนะครับ character ต้องเป็นแบบนี้นะครับ วัดขาหนึ่งกับขาสามเท่านั้นนะครับ ไอ จี บี ที ตัวที่สอง นะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไอ จี บี ที ตัวที่สาม ต้องเป็นแบบนี้นะครับ จี บี ที ตัวที่สี่ จะเป็นแบบนี้นะ ไอ จี บี ที ตัวที่ห้าก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ที่จะเหมือนกันก็จะมี ไอ จี บี ที ตัวที่สองตัวที่สี่ตัวที่ห้าต้องเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมถอด ไอ จี บี ที ออกทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าวัดในวงจร ถ้าถ้า ไอ จี บี ที ยังดีอยู่นะครับ วัดวัดในวงจรมันก็จะขึ้นแบบนี้แหละครับ แต่ถ้า ไอ จี บี ที ช็อตมันก็จะเป็นเส้นตรงเหมือนกันหมดนะครับ ต้องถอดออกมา เพื่อวัดความเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่า ไอ จี บี ที ช็อต สัญลักษณ์จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ เราก็ต้องถอด ไอ จี บี ที ออก แล้วก็ไล่วัด R ขา gate ไดโอดขา gate นะครับ พวกไดโอดสามขาตัวนี้นะครับนะที่ใช้คู่กับ opto แล้วก็ไล่วัด character ของ opto นะครับ ของแต่ละตัวนะ ถ้ามันช็อตแบบนี้ก็ถือว่ามันช็อตนะครับ รวมไปถึง จุดไฟเลี้ยงนะครับ จุดไฟเลี้ยง ในจุดต่างๆนะครับ โดยการวัดไฟ ขนานกับตัว C แต่ละตัวเลยนะครับ ว่าจุดนี้ควรมีไฟเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมจะใช้ Component วัดเพื่อดูสัญลักษณ์ของมันนะครับ เพื่อบันทึกไว้เวลาผมแก้ไม่ตกผมก็จะมาดูคลิปนี้แหละนะครับ ไดโอด ดี สอง นะ character ต้องเป็นแบบนี้นะครับ Zener ไดโอดสาม เป็นแบบนี้ Zener ไดโอดสอง เป็นแบบนี้อ่าไดโอดหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ Zener ไดโอดแปด เป็นแบบนี้อ่า Zener ไดโอดเจ็ด เป็นแบบนี้ Zener ไดโอดหนึ่ง เป็นแบบนี้อ่า Zener ไดโอดสี่ เป็นแบบนี้ครับ D ไดโอดสี่ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นเส้นตรงนะ ถ้าอยากจะรู้ว่ามันดีหรือเสียก็ต้องลอย ลอยขาไดโอดนะครับ หรือว่าจะลอยขาหม้อแปลงจุดที่ต่อกับไดโอดก็ได้นะครับ สัญลักษณ์ต้องเป็นตัว L นะ เป็นตัว L แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเส้นตรงก็แปลว่าไดโอดตัวนี้ช็อต ดี สิบเก้า นะครับ character ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน อีกอย่างหนึ่งครับก็คือวัด opto นะครับในวงจรผมวัดขาหนึ่งกับขาสี่นะครับเป็นแบบนี้ ขาหนึ่งกับขาสามขาหนึ่งกับขาสอง ขาสองกับขาสามนะครับ ขาสองกับขาสี่ ขาสามกับขาสี่ต้องเป็นแบบนี้ครับ ก็ไล่วัดไปนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง นี่นะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สองนะ opto ตัวที่สามนะครับ opto ตัวที่สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สองนะ opto ตัวที่ห้านะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง จะเห็นว่า สัญลักษณ์นะครับ ของ opto ตัวที่ ห้า ตัวที่ สี่ ตัวที่สาม จะเหมือนกันนะครับสามตัวนี้จะเหมือนกันนะครับผมวัดขาหนึ่งกับขาสี่ นี่นะครับ ส่วนตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองสัญลักษณ์จะเหมือนกันนี่นะครับ วัดกันง่ายๆแบบนี้ถ้าใครไม่ได้สัญลักษณ์แบบนี้ก็ต้องไปตรวจเช็คนะครับว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับถอด opto ออกมานะครับแล้วก็วัด เฉพาะ opto อีกทีนึงนะครับ character ก็ต้องเหมือนกับตัวใหม่เราจะวัดเทียบกับตัวใหม่เลยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับขา หนึ่งกับสี่จะเป็นเส้นตรงนะครับขาหนึ่งกับขาสาม ขาหนึ่งขาสองต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเหมือนกันหมด ทั้งห้าตัวส่วนมากจะไม่ค่อยเสียนะครับด้าน Input จะเสียก็ด้าน Output หลักการทำงานของ Opto นะครับมันจะแยกต่างหากเลยนะครับใช้ในการส่งสัญญาณผ่านแสงนะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับในการตรวจเช็คแบบนี้นะแค่เรารู้สัญลักษณ์แบบนี้แล้วนะครับ ก็สามารถใส่ ไอ จี บี ที แล้วก็นำไป เทสได้เลยนะครับรับรองว่ามีไฟออกนะครับ ถ้า ถ้าเป็นอาการหนักๆนะครับบอร์ดไหม้บอร์ดเสีย ไอ จี บี ที ระเบิดก็ควรจะถอด MOSFET ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ไอ จี บี ที ออกทั้งหมด แล้วก็นำบอร์ด บอร์ดคอมพิวเตอร์หรือว่าบอร์ด control แบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จ่ายไฟเข้าเครื่อง นะใส่ เซ็นเซอร์อะไรทุกอย่างพัดลมด้วยนะครับแล้วก็ไล่วัดว่ามีสัญญาณออกหรือเปล่านะครับมันต้องมีสัญญาณออกทุกจุดนะครับ ถ้าสัญญาณไม่ออกก็ต้องไล่หาแล้วนะครับว่าสัญญาณมันหายจุดไหน เอาละครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะ ไม่ลงลึกอะไรมากนะครับผมจะทำคลิปนี้ไว้เป็นข้อมูลในการซ่อมเครื่อง ที่คล้ายๆกันแบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาเทียบกับ ตัวที่มันมีปัญหานะครับ ชุดนี้นะผมได้ถอดทั้งภาค ดี ซี to ดี ซี แล้วก็ภาค อินเวอร์เตอร์นะครับภาค เอ็ม พี พี ที Charge นะเอาออกเรียบร้อยแล้วโล่งๆแบบนี้เลยนะ ขอเก็บปิ้นนี้ก่อนนะครับ ทุกเครื่องนะครับที่คุณลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับผมก็จะ เขียน number ไว้นะครับเป็น serial number ข้างเครื่องนะครับติดไว้ที่บอร์ดเลยนะเพราะว่ามันเหมือนกัน เอาละ หาอะไรลองก่อนนะครับ นะเรามาวัด character ใหม่นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมได้ถอด ออกทั้งหมดแล้วนะครับ ไอ จี บี ที แล้วก็ ตัว MOSFET นะครับภาค ดี ซี to ดี ซี อันนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับเครื่องเมื่อกี้จะมี ตัว R นะครับภาค ดี ซี to ดี ซี ตัวนี้ไม่นะครับ ใน วงจรปกตินะครับถ้าเราถอด MOSFET ออกทั้งหมดแล้วในภาค ดี ซี to ดี ซี Character ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้ ทุกจุดเลยนะครับโดยการวัดขาหนึ่งกับขาสาม ถ้าจุดไหนที่ไม่ได้ character แบบนี้นะก็ต้องเช็คตัว R แล้วก็เช็คทรานซิสเตอร์ไดด้วยนะครับนี่ character ของทรานซิสเตอร์ไดที่ดีนะครับต้องเป็นแบบนี้ เหมือนปลาโลมานะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเหมือนสายฟ้านะครับ นะต้องเหมือนกันทุกตัว นี่นะครับอาจจะกลับด้านกันเพราะว่ามันต่างชนิดกันนะครับ ส่วน ในด้าน ภาคอินเวอร์เตอร์นะครับที่จะใช้อยู่ก็มี ไอ จี บี ที อยู่สี่ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับเปิดปิด อะไรก็ไม่รู้นะครับก็รู้เท่านี้นะเดาๆเอานะครับ จะเห็นว่า character ตัวที่หนึ่งนะครับคล้ายๆกับบอร์ดเมื่อกี้นะครับ ตัวที่สอง อ่าตัวที่สองก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ ตัวที่สามนี่นะครับเห็นว่าจะเห็นว่า character มันจะไม่เหมือนกันครับ ตามปกตินะครับ character ของจุดที่ ไอ จี บี ที อยู่นะครับตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามต้องเหมือนกัน อันนี้มันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ มันไม่เหมือนกัน เราต้องตามหา จุดที่มันเสียแล้วนะครับโดยการไล่ตรวจ ไม่ว่าจะเป็น ตัว อาร์ นะครับตัว อาร์ ขาเกตนะครับนะไดโอดนะแล้วก็มี opto อย่างอย่างที่บอกนะครับ opto ตัวที่สองก็คือ เป็นจุด ไอ จี บี ที ตัวที่สามนะครับมันจะสลับกัน เดี๋ยวผมก็ต้องวัด character ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไล่หานะครับว่าทำไมมัน มัน character ถึงไม่เหมือนกันนะครับ หนึ่งกับสามต้องเหมือนกัน ส่วนตัวที่สอง ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ถือว่าปกตินะครับเดี๋ยวเราต้องตามหา ส่วนส่วนในด้าน เอ็ม พี พี ที ครับต้องไม่มีการช็อตถึงกันนะครับระหว่างขาหนึ่งกับขาสอง ต้องไม่ช็อตถึงกันนะครับถ้าช็อตถึงกันก็ต้องไปตามหาแล้วนะครับว่ามันช็อตจุดไหนนะครับ ส่วนใครที่ วัดขาหนึ่งกับขาสามยังไงก็ช็อตนะครับ ว่า ไอ จี บี ที ชุดนี้นะครับมันทำหน้าที่เหมือนไดโอด เอาละครับผมจะวัด character ของ opto นะครับที่เทียบกับเมื่อกี้วัดขาหนึ่งกับขาสาม อ่าขาหนึ่งกับขาสี่ วัดขาหนึ่งกับขาสี่นะครับจะเห็นว่าคล้ายกับเมื่อกี้ ขอกลับด้านก่อนนะครับ นี่นะครับ character เหมือนเครื่องเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวที่สองนี่เห็นไหมครับ character ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องไปตรวจเช็คนะครับ ว่าทำไมมันไม่เหมือนกัน จุดจุดด้านที่อยู่ใกล้หม้อแปลงก็มีส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นซีเนอร์ไดโอดไดโอดอะไรต่างๆนะครับทำให้ character เปลี่ยนไปได้นะครับ รวมไปถึงไดโอดสามขาตัวนี้นะครับ นะวัดขาหนึ่งกับขาสี่ ของ opto สามตัวนี้เหมือนกันนะครับ ที่มีปัญหาก็คือ opto ตัวที่สองนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะถอด opto ออกมาแล้วก็ไปเทียบกับตัวใหม่นะครับ opto ตัวใหม่ สัญลักษณ์มันต้องเหมือนกันนะครับถ้าสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันก็ แปลว่า opto เสียนะครับนี่ opto ตัวใหม่ก็ซื้อมาเยอะแยะเหมือนกันครับ มีทั้งเบอร์ เอ ที สามห้าศูนย์ นะครับ ใช้แทนกันได้หมดนะครับ opto ถ้า สามห้าศูนย์ มันจะเป็นตัวสีดำนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ให้มันเหมือนกันนะในภาคอินเวอร์เตอร์สี่ตัวนี้นะครับ ต้องเหมือนกันนะครับ ต่างกันไม่ได้ ส่วนตัวที่ห้าไม่มีปัญหานะครับ เอาละครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับ ก็เป็นวิทยาทานให้เพื่อนช่างนะ เก็บไว้เป็นข้อมูล ถ้า ซ่อมแล้วแก้ไม่ตกนะก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ